มีศัพท์ใน สี่ choice นี้ที่นักเรียนต้องแลบลิ้นนะฮะคำไหนเอ่ย A B C D เดี๋ยวค่อยมาเฉลยกันแล้วกันนะฮะ ข้อนี้เนี่ยนักเรียนจะต้องแปลศัพท์ให้ออก เพราะใน choice ทุกข้อเป็น verb หมดเลยฮะ เดี๋ยวมาดูความหมายกันนะ แล้วมาดูว่าคำไหนอะต้องแลบลิ้นน่ะก็คือคำแรกแหละ gathered จริง ๆ แล้วมันมีตัว th ฮะ ไม่ใช่จริง ๆ แล้ว มันมีตัว th นักเรียนต้องแลบลิ้นด้วย gather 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 แปลว่ารวบรวม รวมตัว gather รวบรวม รวมตัว gather รวบรวม รวมตัว ยกตัวอย่างเช่น he gathered all the documents เขาว่าได้ทำการรวบรวมเอกสารทั้งหมดเลย รวบรวมมา ห้าสิบ ปีแล้ว gather รวบรวม gather รวบรวม ถัดไปฮะ neglect แปลว่าละเลยฮะ neglect ละเลย neglect ละเลย เช่น he neglected his homework and missed the deadline ดีไม่ดี ไม่ดีนะ เขาละเลยการทำการบ้านอะแล้วก็ส่งไม่ทัน deadline อะส่วน demolish แปลว่าทำลายหรือรื้อถอนก็ได้ ตึกเก่าๆจะถล่มอยู่แล้วอะต้อง demolish ทำลายหรือถอนเนี่ย demolish ทำลายหรือถอน demolish ทำลายหรือถอน เช่นบอกว่า they plan to demolish the old building next week พวกเขาเนี่ยวางแผนที่จะรื้อถอนตึกเก่าสัปดาห์หน้า หลบให้ดีแล้วกัน ส่วนคำสุดท้ายฮะ suppress จะแปลว่าระงับ suppress ระงับ suppress ระงับ นักเรียนต้องระงับอะไรบ้าง ระงับกิเลสใช่ไหม She tried to suppress her laughter during the speech แต่เนี้ยพยายาม suppress laughter ก็คือการหัวเราะฮะ laughter การหัวเราะ มาจาก verb คือคำว่า laugh นั่นเอง ผู้หญิงคนนี้พยายามที่จะระงับอาการขำอาการหัวเราะในช่วงที่หล่อนเนี่ยพูดปราศัยอยู่ หรืออาจจะฟังคนอื่นพูดน่ะเพราะว่าได้ยินเสียงตดจาก KruBird อะไรแบบเนี้ย suppress แปลว่าระงับ suppress ระงับ เดี๋ยวมาแปลโจทย์กันนะฮะว่าคำไหนเหมาะสมที่สุด โจทย์บอกว่า the marketing team is conducting a survey conduct แปลว่าจัดฮะ conduct จัด conduct จัด to ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด feedback on the company's latest product launch launch แปลว่าการวางขายฮะ launch การวางขาย ส่วน latest แปลว่าล่าสุดเลย latest ล่าสุดเลย เขาบอกว่าทีม marketing เนี่ยกำลังจัดการสำรวจ เพื่อที่จะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด feedback ของการวางขายผลิตภัณฑ์ล่าสุดของบริษัทครับ ตอบเป็น gather เพื่อที่จะรวบรวม feedback ของการวางขายผลิตภัณฑ์ล่าสุดของบริษัท ว่าลูกค้าเนี่ยถูกใจไหมแพงไปไหม หรือว่าชอบการอัปเดตของผลิตภัณฑ์หรือเปล่า ลักษณะนั้น ช่วงนี้ Apple เพิ่งออกรุ่น สิบหก มา ถูกใจการอัปเดตของเขาหรือเปล่านะครับ gather รวบรวม gather รวบรวมอ่ะทวนศัพท์นะ neglect แปลว่าละอ่าละเลย neglect ละเลย neglect ละเลย demolish แปลว่าทำลาย demolish ทำลาย demolish ทำลาย และคำสุดท้าย suppress ระงับ suppress ระงับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ